สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมพบกันอีกครั้งวันนี้มี product ใหม่มานำเสนออีกแล้ว วันนี้จะเป็นกระเป๋าอ่ากระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ชื่อรุ่นว่า OM-02 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวฟังก์ชันและฟีเจอร์ของ OM-02 มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูสเปคของเจ้าตัว OM-02 ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านะครับแบบโพลีเอสเตอร์เป็นผ้าแบบ หกร้อย ดี นะ ตัวนี้ก็คือกันละอองน้ำได้ แต่แบบสาดเต็มๆเนี่ยไม่ได้นะกันแค่ละอองน้ำได้นะครับผมตัวกระเป๋าจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับจะมีหูหิ้วด้านบนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะบุมาบุกันกระแทกมารอบตัวเลยนะครับผม การเปิดจะเปิดแบบจากด้านหน้าอย่างนี้อ่าจะเป็นซิปสองตัวนะอ่า เปิดอย่างนี้ เปิดเข้ามาด้านใน ด้านในก็จะเจอกับช่องที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆไอ้จริงๆกระเป๋าแบบนี้เป็นลักษณะกระเป๋าที่ใช้งานกับพวกใส่อุปกรณ์จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้งาน ตัวขนาดความยาวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรความลึกของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัม ประมาณสองขีดครึ่งนะครับผม ด้านในก็จะมีตัวแบ่ง partition มาให้ สาม ชิ้นอ่าจะเป็นลักษณะนี้ สาม ชิ้น มีตีนตุ๊กแกมาให้ ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยรอบข้างเลยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยสามารถติดได้นะ เราก็สามารถแบ่ง partition ตามการใช้งานของเราได้ว่าเราจะแบ่งยังไง อันนี้อยู่ที่เรา create และดีไซน์เลย ผมว่าเราต้องการแบ่ง partition ในการใช้งานประมาณไหน ทีนี้ถามว่าไอ้กระเป๋าพวกนี้อย่างที่บอกเลยครับว่ามันทำมาเพื่อใส่อุปกรณ์แบบจุกจิกจุกจิกอ่ะอ่าเขาก็เลยดีไซน์ด้านฝามาให้ ตรงฝาด้านบนเนี่ยจะมีช่องใส่เหมือนพวกแบตให้สองช่อง มีซิปตรงเนี้ย ใส่ตรงนี้ได้อีกช่องหนึ่ง และตรงด้านบนทั้งหมดจะแบ่งทั้งหมดประมาณห้าช่องสำหรับเสียบสายต่างๆ สายชาร์จสายอะไรเนี่ยเราสามารถเสียบมาในนี้ได้อ่าสามารถใส่ได้ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการกระเป๋าใส่อุปกรณ์เช่นอ่าอุปกรณ์ทำความสะอาดสายชาร์จแบตเตอรี่ หรืออย่างที่ผมใช้คือพกไฟอย่างเงี้ยตัวเล็กๆศูนย์สองแปดนี่สามารถใส่เข้าไปได้ พอดีเลย นอกจากนี้ยังใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆได้ด้วยนะอ่าสมมุติเรามีไฟศูนย์สองแปดหนึ่งตัวเนี่ยเราก็สามารถใส่ เข้าไปอย่างนี้ได้ อ่าซึ่งทำให้การพกพาง่ายขึ้น รูปทรงถามว่าก็ดูแบบเหมือนกระเป๋าพกเครื่องสำอางอะที่ผู้หญิงพก แต่อันเนี้ยมันจะดีไซน์มาเพื่อใส่อุปกรณ์กล้องมีช่องต่างๆ accessory ต่างๆ ราคาไม่แพงใครกำลังหากระเป๋าเนี่ยสำหรับใส่ไฟพกพาหรือพวกแบตเตอรี่เลนส์ต่างๆ เจ้าตัวเนี้ยน่าตอบโจทย์สำหรับเจ้า OM-02 ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆ จากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม